อ่าตัวนี้มีดแล่นะครับ รุ่นหกนิ้วนะครับผม ด้ามพยุงนะครับ ด้ามพยุงนะครับ สเปคนี้ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ รวมส่งปลายทางให้เรียบร้อยนะครับ แคปรูปไว้แล้วก็สามารถเอามาสอบถามผมได้เลย หรือจำชื่อรุ่นก็ได้นะครับ มีดแล่รุ่นหกนิ้วนะครับ ด้ามพยุงครับ ผิวขาวนะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับ ถ้าให้ถูกลงอีกก็ใส่ไม้ประดู่ก็ได้นะครับ มันก็จะเหลือหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าอยากให้ถูกอีกก็ทำเป็นผิวดำแบบนั้น มันก็จะเหลือหกร้อยบาทหกร้อยบาทนะครับ ที่สามารถเข้ามาสอบถามผมได้เลยนะครับ ราคาจะขยับก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนไม้นะครับ ไม้ประดู่ไม้พยุงผิวขาวผิวดำเนี่ยราคามันจะขยับขึ้นลงนะครับ อ่าสันก็มีสี่มิลกับสามมิลนะครับอ่า ถ้าให้ผมแนะนำผมก็แนะนำสามมิลนะครับเฉียบกว่านะครับ ถ้าคนชอบมีดมีน้ำหนักหน่อยก็จัดสี่มิลไปเลยครับ